สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานาครับผมบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนเลยครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าเลาะดงหาหน่อไม้ไผ่ป่าคือเก่าครับ อีกมื้อหนึงครับผม มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่สิบเก้านะครับผมพฤษภาคมนะครับ มื้อนี้สิโศกสิมานบ่นะครับสิได้หน่อไม้หน่องามๆบ่นะครับ ฝากพี่น้องเขามาให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยซอยเบิงซอยเงี้ยงเป็นกำลังใจให้นี้ด้วยครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
เขียวว่องอยู่
เจ๊จอยครับ เจ๊จอยมาแต่เช้าอีกแล้วพี่น้อง
จ้าสวัสดีค่ะ
เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง โอ้ยเจ๊จอยคนสวยเจ๊จอยคนสวยขอให้เจ๊ตั้งใจเด้าเอาเอาเด้าเด้าเด้าเออ
มาแล้วค่ะ โอ้ยมันเดาอยู่ดีว่าได้น้องไม่หรอกพี่
มาแต่เช้าครับ
มาแค่เท่าไหร่พี่
เฮ้ย
สิไปทางไหนแล้วบัดนี้
กดไปรอฟังคุณ
ไปทางคุณบอก
ยังยังไปสุดๆโลด
ไง คือเอาขั้นไม้มาอีกอะ
ย่างไปสุดๆให้ตับหลุดไปโลด
ไงเนาะ
อืม
ที่สามนอนอใหม่อะ
หน่อไม้มันหายากหาง่ายพี่อันบอกพี่น้องแน่อาจอย
หายากยากหากอสิบกอกับใบนอหนึ่งจ้ะ
แม่นครับ
นี่แม่จอยมาแต่พูดมาแต่พูด มาแต่หมองโศกเขียดก็บ้าบ่อย
เออบอกบอกพี่น้องแน่เพิ่นเห็นเฮาได้หลายๆเพิ่นภาสิว่าหน่อไม้มันออกหลายจังซี้นะ
จ้าเมียนอยู่ ออกว่าหลายจ้ะออกว่าหลายเข้าไปจนหัวหยองเหมือดกับบ่ได้พ่อนอ
<laughs>
<laughs> หัวมีจอยจนอัน
อันนี้คือความจริงนะครับทุกวัน
จ้าบ่มีจักหอบ่มีจักนอ
<laughs> อันนี้ย่างย่างสิบส่งแล้วเนี่ยย่างย่างกดแอลส่งได้สองเนาะ
จ้า ย่างได้สองนอล่ะ
<laughs>
แล้วใครย่างหาส่งล่ะ
หาส่ง
บ่มีเลยแล้วไปส่งคุณจ้อบ่
ไปครับผมติดตามด้วยกันครับวันนี้โชคสิมันที่ได้เห็นน้องใหม่บ่ครับ
ไปทางคุณจ้อจ้า ทางทางนั้นน่ะเบิ่ง
โอ้ยละตั้งกล้องบ่แวะๆอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมันก็บ่ได้สับให้พี่น้อง บ่ได้กดกล้องจ้าพี่น้อง โอ้ยเมื่อวาน เมื่อวานนี่ก็เริ่มเสียม <laughs> ตุ่มครับ หน่อหนึ่งครับ สองหน่อพี่น้องสองเตา นี่เตาแรกเตาแรกมาแล้วครับ เตามุกมุกเตามุกมุก นี่ อันที่สองครับ นะครับ งามๆเลยครับ งามๆเลยครับแม่ครับ ครัวบางอีกก้อนครับผม เก็บเก็บครับผมพี่น้องครับ บ่เก็บบ่ได้ครับบ่เก็บบ่ได้ มันบ่มีครับมันอึด เก็บเต่าไปต้มครับไปต้ม แม่แม่จ้า หน่อหนึ่งครับ มาแล้ว งามๆครับผม หน่อนี่กับบักงามเลยครับพี่น้องครับ หน่อนางดินครับ กำลังออกครับผมพี่น้องนอน อุ้ย เบิ่งนะครับพี่น้องครับขาวๆเลยครับผม ขาวจั๊วเลยครับนอนนี่ครับผมพี่น้อง น่า ยังงามเลยครับพี่น้องครับ นอนี่กับบักงามหนึ่งครับ นอบักงามเลยครับพี่น้องครับนอนี่ เบิ่งครับผมพี่น้องครับอันบ่าวบอย ห้องใส่อาจอยอยู่ไกลๆบ่าวบอยเอิ้นว่าอาจอยอาจอยอาจอยสามเที่ยสี่เที่ยเพิ่นว่าเฮ้อเพิ่นว่า วันนี้บ่าวบอยถามว่า มีบ่เออเพิ่นว่า
แม่จอยก็ได้ยินว่าเอิ้นแม่จอยเนาะแม่จอยได้ยินจอยก็เลยว่าเฮ้อตัว
เออเพิ่นว่า
เฮ้อเดี๋ยว เฮ้อ
มีบ่เออ วันนี้อันนั้นมาฮอดถามว่าได้บ่บ่ <laughs> ตัวบ่าวบอยมาบักไกลนึง
แม่จอยว่าแม่อันเพิ่นเอิ้นแม่จอยแม่จอยเฮ้อเดี๋ยว ไกลคนละแนวเนาะ ไปไปหาต่อ
อืมบ่ก็อย่ามันตอด
เอา ไปหาหน่อไม้ต่อไป
ไปคันเห็นอื่นเนี่ย
ไปไปหันบ่ จะไปทางนั้นบ่
หมดแล้ว บ่ไปพุ่นแล้ว
ไปไปมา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 
ไปครับผมตามไปครับ
ตามมาตาม
ป้าพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น เจ๊จอยกำลังเอาครับกำลังสังหารครับ ปู้ยสองดอกบ่อ่ะ
มันอยู่น้ำกันค่ะค่ะนี่
ปู
เป็น้ฝาแฝดเลยแกงได้อยู่ว่าซั่นสิ
ได้แล้วเนาะ
แซ่บ
นุ่มๆอยู่เลย
แบบนี้เด้อจะเอาไปแกงกันบ่
แม่น
ใส่ถุงนี่เนาะ
โอ้ยเอาดีๆเนี่ย
งามเนาะ
ป้าพี่น้อง เห็ดเห็ด เห็ดผึ่งขมิ้นครับเห็ดผึ่งขมิ้นเห็ดผึ่งเหลืองคร
เฮ็ดัเฮ็ดเพิ่งเลี้ยงบ่
บ แมนครับดอกบางงามหนึ่งอะจ้อยเก็บ
น้ำของเสีย นี่ค่ะปูเป็นฝาแฝดค่ะ
ไหนเอามาดูซิเอาเอา เอาเอาเสียมมานี่ด้วยเอาเสียมจักเอาเสียมจักขามัน
เอา จากสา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 สี่บอก
แม่น
สี่บอก
เออเสียมจัก
เอาเครื่องเอาไว้เครื่องนึงบอก
แม่นเอาไว้เอาไว้เอาขาหน่อย
จ้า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  อ้าวเอาไว้แล้ว
เอ อ
เอาไว้แล้ว
อุ้ย
สวยไหมคะ
สวยงาม
สวยงามเหมือนคนเก็บบ่
เอาถือ ถือถือถือ
เออคืองามแท้แขนมันสั้นอยู่ฮะนี่
แมนคุณน่ะ
เสียบพอเห็นเจ้าแกงอยู่
บ่เห็นยังฮอดกินผุนบ่แม่นบ่
อือเจ้าแกงบ่อือเพิ่นว่าจ้าเว้ยลืมมาไว้ก่อน
แมน
นี่นี่ผมไว้ก่อนเนาะ
ผมไว้คือเก่า ผมไว้ผมไว้
จ้าทำไมทำไมทำไม จ้าแซ่บแซ่บว่าไว้เพิ่นเอาไปอันไม่ช่วยมาเอา
หน่อไม้ซีหน่อไม้ซีหาหน่อไปแกงใส่เห็ดกับอิ่มเลยล่ะครับผมพี่น้องครับ
แกงใส่เห็ดนี่บ่
แมน ขอบคุณนะครับ <laughs> นี่ดอกนึงครับ น้องครับอุ้ยแขนโจโก้ครับผมพี่น้องนี่
คือกันก็ข่อยเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่รู้จัก
ครับพี่น้องครับหน่อไม้หนึ่งหน่อ พ่อเห็ดก็เอาเห็ดพี่น้อง พ่อเห็ดก็เอาเห็ดพ่อหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้ครับงานนี้ แกงใส่กันพี่น้อง เสียบๆนัวๆ สับเลยครับ นี่ อุ้ยหน่องามหน่องามครับผมพี่น้อง โอ้ย คือบ่มาแล้วบ่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว หน่อบักงามนึงครับพี่น้องครับผม แกงใส่เห็ดพอดีเลยครับผม นี่บ่บ่อยไปเก็บเห็ดผึ่งเหลืองมาครับ เห็ดผึ่งเหลืองเห็ดผึ่งขมิ้นมาบ่ได้ทาย ให้พี่น้องเบิ่งจ่อยบัดนี้ก็เลยว่าสิหาเห็ดว่ายันบ่ได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งกัน <laughs> ก็สิเอาหน่อไม้กับเห็ดไปแกงใส่กันกินแซ่บๆครับผมพี่น้องครับ ป้าพี่น้องครับสมดอกงามแท้ พูนน่ะเห็ดผู้วูอยู่พี่น้อง อุ้ยเห็ดผึ่งเหลืองครับเห็ดผึ่งเหลืองเห็ดผึ่งขมิ้นเห็ดผึ่งเหลือง งามบ่อ่างามบ่
งาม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 ้
อุ ยพี่ดอกตูมครับดอกตูม
ป้าคืออีหยังนี่
เฮาล่ะบ่มีอันอันมีดมาเฮา เฮาบ่ได้เอานั่นมาเนาะอาเนาะ
หยัง
บ่ได้เอามีดมาปาดขา
จ้าบ่ได้เอามาโอ้ยคืองามแท้
เพราะว่า บ่ได้เอามีดมาปาดขาหักเอาพี่น้องหักเอา
งามเนาะ
หักเอาหักเอา
โอ้โหแม่นเพิ่นสิอยู่ข้างบนบ่บ่บ่
แม่นอุ้ยขาตันดีทีเด้พี่น้อง
นี่ดอกเดียวน่ะ
แม่นอู้ดอกบักงามนึงอาเอ้ย
เนาะ ขอซองมันข้างนี่ก็มีบ่
ดอกบักงามดอกบักงาม เอาแต่เสียมาอันอันหาซับหน่อไม้ปันมาพอเห็ดพี่น้องโชคดีครับ
มีดอกเดียวน่ะ
เดี๋ยวไปติดตามกันครับ นอหนึ่งครับนอหนึ่งเตาหนึ่งครับ โอ้ยบ่มีหมองสับพี่น้อง เตาครับเตา เตาครับเตาครับเตาครับมาแล้วครับเตางามๆครับ เอ้าอาซับนี่
ครับที่ใด
ซับโดดเลย
เลยเลยเลย ทับบ่
ซับไปเรื่องหมดหลายหมดหลาย
นี่บ่
เนี่ย
ที่นี่บ่
เนี่ยซับ ขัดเราขัดเราเดี๋ยวเดี๋ยว คุณหมดกำลังมานี่นี่นอนนึงนี่เร็ว
นี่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 
หมดมาหมดมา หมดมาหมดมา
สองนนี่ก็ไข่อยู่ตัว
หมดมาหมดมาพี่น้องหมดมา นี่ไม่กิด ขัวหาหน่อไม้ครับ มื้อนี้ได้อยู่ครับผมพี่น้องครับได้มา
นี่จิตหมาเขาขอได้มัน แต่ที่บ่ได้หน่อไม้มัน
ครับเอวลอกจอกเมื่อยบ่ก็ดังก็ดังปึ้งเนี่ย
ปึ้งก็มันบ่เห็นหน่อยนี่บ่ได้หักห้าสิบบาทบ่ได้ดอกมื้อนี้พี่น้อง ค่าน้ำมันก็บ่พอ
อืมเมื่อบ่
นี่แม่เคยได้หน่อไม้หลายแท้
เนาะก็ได้หลายแต่คนคือบ่ได้มื้อนี้
เมื่อหรืออยู่
ได้หลายอยู่ดิพูดล่ะมาได้หลาย
ป้าหน่อไม้ได้บักหลายนึง
ตัวละยี่สิบเลย
กันน้ำหาน้ำกัน
เอาแล้วก็ได้หลาย
พุ่นน่ะ
คนคือบ่ได้ นี่ไอ้เงี้ยทออีหยัง
ใส่ของอาจอย
อันนั้นเออเดี๋ยวจัง
ไอ้ลวดจานเพิ่นบ่ได้
สิได้อีหยังนี่นี่ไอ้เงี้ยอยู่
ใส่เบิ่งปิ้นมาสิ
บ่ได้
ปิ้นออกมาที่ผลเฮ็ดเพิ่นพี่น้อง
นี่เฮ็ดไม่จ้อยนี่ จ้อยสิไปแกงกินเอาเจาะ
เออ
แกงกินเอาเนาะ
โอ้นี่เด้ได้อยู่
ได้
กินบ่หมดดอก
อืม แม่แม่รู้ค่ะ
เออ นี่มาบ่แห้งได้ซ้ำนี่นึงพี่น้อง
อืม ไปแจกใจเฮ็ดพอดี
นี่ครับนี่กระตาบ่บอยครับอันนี้เห็ดครับนี่เห็ด
นี่ก็ขวดน้
เห็ดอันนี้จะเอาให้อาจอยไปแกง
จะบอกผู้งานเนาะ
งามงามแม่ดอกนี่ผมเห็นว่าหัน
เนาะโอ้
ดอกแบบงามเลยขั้นได้หลายๆดอก สุดยอดเลย เอาแม่อาอาใส่ถุง เอาใส่ถุง แล้วค่อยไปกินแกงเห็ดน้ำ
ำเจ้าแกงซะ
บ่ก็แกงกินหลายเทื่อเราเปียงสุรส แกงค่อยกินเนี่ย
งามจังเลย
มื้อใดก็แกงให้กินมื้อใดก็แกงให้กิน แกงค่อยกินเนี่ยสุรสค่อยหมดเหรอ เอาหน่อไม้
เขาว่าไป
เบิ่ง
อันนี้
เอาหน่อไม้เอาไป เอาไปเอาไปหมดนั่น บ่เอาดอก เอา
ป้าเฮ็ดที่งามดี
สิไปกินแกงเห็ดใส่หน่อไม้เด้อ
หืม
สิไปกินแกงเห็ดใส่หน่อไม้ตอนบ่ายเด้อ
บ่
แกงนี่เด้อตอนบ่ายเด้อสิไปกินเด้อ กินเที่ยงเนี่ยคือเที่ยงก็สิบ่ได้กินดอกคือ
ยังบ่ได้กินดอก
บ่ได้กินข้าวบ่ายพุ่นล่ะ
แกงแต่น้องเห็ดก็พอ
ฮะ
แกงแต่เห็ดบ่แกงหน่อไม้
เอาก็บ่มีใส่จังน้อยเนี่ย มันสิอิ่มกันบ่ แบ่งอีแม่กินกินนำ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่แกงใส่หน่อไม้เป็นอยู่ซั่นบ่
ได้หมดนั่นล่ะ
แกงแต่
กะแกงใส่มื้อนั้นกะแกงใส่หน่อไม้มื้อแรกนั่นแกงใส่หน่อไม้
ได้จักกะตาที่ได้เงินหลายบาท
แบบนี้เนาะ
แม่นแม่
แบบนี้คนเอา
ใจเราโทรหาอีหวาน
แบบนี้
แม่นเขาเจ้าซื้ออยู่
นี่
เขาเจ้ารับ เขาเจ้ารับซื้อ
ถ้าว่าหวานอยู่ดิ
หวานแซ่บเนาะกินกินดอกงามๆแม่อีแม่กินได้กินเอาไป
อืม
เป็นหวานหวานอยู่
มันมันเป็นจั่งใดมันแซ่บอยู่บ่
หวาน
ขาเพิ่น
มันมัน มันบ่มีกลิ่นหืนกลิ่นหยังของเห็ดเนาะ
ขาเสียบ เสียบอยู่เสียบก็เฮ็ดอันนั้นอยู่เด้
ข้อยว่า
แม่นิดแบ่งให้มื้อน่ะ
อ๋อเหมือนแม่พ่อว่าเอาเจ้าบ่
อืมนิดเพิ่นตักขามกำแพง
ขอมาสู่คู่กินมื้อนั้นเสียบอยู่
อ้วนอ้วนอากีเน็ตเบาอัน
สู่คู่กินน่ะ
ดินเบาบ่อยเพิ่นมา
ก็ถามว่าไผแกงเนาะเขาว่า ว่ามัน
ยายศรีว่าแซ่บว่าซั่นแกงข้อยกินอีกแหน่มื้อวานว่า
อืม
บ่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 เลยเขาว่าซื้อรถเหมือนโลนึงพุ่นก็
อืม
ยายสีคือว่าเอาสู้ขอไปกับบ่ว่าบ่
บ่
เขาสิให้เจ้าไปใช้กับบ่ว่า
บ่
บ่โอ้
มาแล้วล่ะบ่
ครับผมพี่น้องครับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยก็สิ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับผมพี่น้องก็สิบ่ได้เต็มที่ปานใดครับผมพี่น้องครับ ก็สิออกเมื่อแล้วครับผมพี่น้องมาโดนแล้วบ่ได้หน่อไม้ได้แต่ว่าก็ได้ส่ำส่ำพออยากพอกินส่ำหาอยากให้กินตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา
มาหลายถุง
ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
มาหลายถุงอยู่ดิสามถุง
นั่นหลายส่งจากส่งก็สั่ง
ฝนมันบ่ทันได้แห้ง
สี่ถุง
อืมสี่ส่งแอลก็ส่งพร้อม
อืมถ้าฝนแห้งมันก็สิเกิดหลายอยู่
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยก็สิขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ จังใดก็ฝากติดตามรับชมให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานพี่เฮาดินถิ่นอีสานสามีอีสานพะเลาะเจ๊จอยเซียนป่าพะเลาะนี่เด้อครับมื้อนี้ก็สิขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพบกันคลิปหน้าครับ เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขผู้สุขคนครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บา ย
เดี๋ยวเวลาไม่กินข้าวเช้าแล้ว
ไปไปแกงเห็ดไปกินน้ำ
โอ้เอาเบ้า เจ้าเคยหานั่น
ยัง พี่ใบแล้วว่าไปเอาอยู่
ใช่
หม่องใดหนอ
อันเฮ็ดนี่บ่
แม่น
ใส่หน้าพญบุตร
แม่นบ่เหรอ
มองไม่ป่าเอาที่จะเอาเฮ็ดหยังยังไงป่า มองไม่มองเอาไผ่หน้าพญบุตรมองเขาไปขัวหวย
มันมันจะเกิดมาเรื่อยๆนั่นล่ะน้ำปลาหมูน้ำหมู
อืม
แม่นครับมันเกิดไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
เพราะว่าตามันหาทำไม
ตาหาหน่อไม้มันก็เลยบ่ถึง
ว่านพ่อใหญ่ประสาทว่า เฮ็ดพอเขาขายอยู่ตลาดบ้านเขาเกิดระบบ
เขาเจ้าก็สิไปเอามาจากทางอื่นล่ะแหมบ้านเรามันสิเกิด
มันเกิดอยู่บ้านมันข่อยไปร้องแห่ผมบ่จักที่นี่
บ่ เอา อยากกินบักยางเลยว่าบ่อย
บักยางอย่างมันเหมือนย่ามมันแห้งแล้ว
แม่นจะบอก
อู้
เอามันบ่ละติ มันมาห่อนจังเลยฮะ ไปหัวละสองมันสั่นใช่เนาะ นี่ดีเนาะ
ข้อยว่าบ่เหลือดอก
ฮะ
ข้อยว่าบ่เหลือกินข้าวอิ่มมีแห้งนี่ก็ หาหม้องไปเท่านั้นเจ้า
เอาลงไปหาหน่อไม้บ่
อืม ไปครับผมพี่น้องครับ กลับบ้านกลับบ้าน
ไปจังไปมืออื่นก็ได้มืออื่นจังไป
กลับบ้านกลับบ้านครับ กลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านคนทางกลับบ้านกันอ้ายครับเอารถเขาจอดอยู่ไส พูดรถเขาจอดอยู่ไหหน้าพูด ไปไปไป